สาวแร่มันยุ่ง สาวแร่มันยุ่ง ลุงแฉะมาแล้วหน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะแฉะมาแล้ว ยั่วหญ้าพิลึกก้น เอ้าหรือไม่ฟาดเปียก เออ ยุ่งอ่ะ ไม่ฟาดเปียก แฉะช้ำ แฉะช้ำช้ำไปหมด เดินเลาะ เดินเลาะ เน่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 วิ่งไหมแก วิ่งมาตะกายแก อ่าเนี่ยยุ่ง ยุ่งยุ่ง นั่นแหละมันยุ่ง นี่น้อยพันเตียนมาแล้วกอยนี้ กอยนี้น้อยพันเตียนมาแล้ว เดี๋ยวแต่ต้นเล็กๆ ใครเรียก ใครเรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเวก มันก็ไม่ยม ก็ไม่ยมหน้าบ้านต้นเล็ก มันไปไหนละ ไม่ไปไหนละฝนตก ยมหน้าบ้าน เขียวก็ไปหมด อุ้ยเดี๋ยวดูหลัง หลังมันแดง หลังมดแดง อุ้ย ตัวด้วย อุ้ย ยกกิ่งเดียวเลยไม่ยม ไม่ยมไม่แย้ม มังนี่มังนี่ ทำซิม อุ้ยอันนี้กินได้แล้ว เป็นมะกรนะทำพริกเกลือโอ้ย กิ่งนี้ไม่มีไก่นอน ชายนี้ สองกิ่งชายนี่ สาวเล่ ฝั่งสาวเล่อันนี้ไม่มี ไก่มันนอน โอ้ยดูก็จะตกอยู่แบบนี้แหละ อย่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บ้าบ้าฝนไป บ้าฝนได้จ้าแหละ ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นกก็มานอนคนไม่ยไม่ยม นอนต้นไม่ยมนอนต้นไอ้นู่นในนา ในนาก็ต้นเงาะ เบียดกันไปหมด ต้นนี้หน้าต้นเงาะเบียดกันไปหมด นี่สิ่งนี้สิ่งนี้ติดดก อันนู้นไม่ติดเอออันนู้นไม่ติด เหยียบจอบเหยียบจอบ อันนู้นไม่ติด ใช้นี้ก็ไม่ติด อยู่กิ่งเดียวอ่ะ ติดอยู่กิ่งเดียวเราไม่ยม เดี๋ยวติดใช้นี้กินได้ อันนู้นไก่นอนไก่มังนกมังนอนอยู่ ไม่แน่ใจ ไม่มีติดจริงๆเลยทั้งเนี้ย เหมือนอันนี้อันนี้ติด ดก สองกิ่งข้างล่างนี่ดก อีก ดองดองอืม คุณไปก็ได้เพราะช้อนไม่ได้กิน ตัก บวบ ปลูกตรงนี้ มันขึ้นอยู่ตรงนี้ เอาตกไป ทอดยอดทอดยอดออกดอก ทอดยอดออกดอกบวบ นี่เดินมาดูในนา ฝน ฝนในนากิ่งแปะในนาลูกมันหนักแล้วนะ อยู่อยู่ใต้ใต้น่ะกิ่งแปะไปหมดเลย อุ้ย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 หัก กิ่งหักบวบกิ่งหัก น้ำไหล ตกน้ำไหล หมดแล้วไปแล้วเข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านเถอะ ไม่ได้เข้าทางเลยน้ำไม่ไหลไม่เข้าทางเลย อุ้ย